สวัสดีครับ แอปคำสั่งลัดหรือชอร์ตคัตเป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่มีประโยชน์มากๆของ iPhone และ iPad ทำให้การทำงานต่างๆของเราง่ายขึ้น เร็วขึ้น และทำหลายๆ อย่างได้โดยอัตโนมัติ ในแบบที่ไม่เคยทำได้มาก่อน ในคลิปนี้ผมได้รวบรวมคำสั่งลัด และการทำงานอัตโนมัติต่างๆ ที่น่าใช้ รวมไว้ด้วยกัน เพื่อให้เพื่อนๆ ดูได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น และนำไปใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับ iPhone และ iPad ได้ง่ายๆ ระเบิดพลังและความสามารถใหม่ๆ อันน่าทึ่ง เราไปชมกันเลยครับ ในการอัปเดตเป็น iOS สิบเจ็ด Apple ได้เพิ่มการรองรับการหยุดชาร์จที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยอัตโนมัติ เพื่อถนอมแบตเตอรี่ ป้องกันการสะสมความร้อนที่อาจทำให้แบตเสื่อมเร็ว แต่น่าเสียดายที่คุณสมบัตินี้รองรับบน iPhone สิบห้า ขึ้นไปเท่านั้นครับ เครื่องในรุ่นก่อนหน้าไม่รองรับ แต่ไม่ต้องเสียใจไปครับ เพราะเราสามารถประยุกต์การใช้งานคำสั่งลัด มาใช้ในการแจ้งเตือนเมื่อแบตเตอรี่ชาร์จถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ง่ายๆ โดยทันทีที่แบตเตอรี่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เครื่องอ่านออกเสียงเตือนเพื่อให้เราถอดสายชาร์จได้ทันที เลือกพูดข้อความที่เราต้องการได้เลยครับ อยากให้พูดอะไรตั้งได้ เช่น แบต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถอดสายชาร์จได้เลย หรือข้อความอื่นๆ ข้อความอะไรก็ได้ครับ เราไปดูตัวอย่างการใช้งานคำสั่งลัดกันครับ เมื่อเราเสียบสายชาร์จเข้ากับ iPhone เพื่อทำการชาร์จ จากนั้นรอจนการชาร์จแบตเตอรี่ครบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ การแจ้งเตือนก็จะดังขึ้นมา
แบตเตอรี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถอดสายชาร์จได้
ใช้งานได้ดีช่วยเตือนให้เราถอดสายชาร์จถนอมแบตเตอรี่ได้ดีเลยครับ ที่สำคัญสามารถทำได้ง่ายๆ ทำได้ฟรี ไปดูวิธีกันเลยครับ เริ่มจากให้เพื่อนๆเปิดแอปคำสั่งลัดขึ้นมา จากนั้นแตะแถบการทำงานอัตโนมัติ ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะคำสั่งสร้างการทำงานอัตโนมัติส่วนบุคคล แต่ถ้าเพื่อนๆมีรายการคำสั่งที่สร้างไว้ก่อนหน้านี้แล้ว จะไม่เห็นคำสั่งแสดงขึ้นมานะครับ ให้แตะเครื่องหมายบวกด้านบน ในหน้าจอการทำงานอัตโนมัติส่วนบุคคลที่แสดงขึ้นมา ให้เพื่อนๆเลื่อนหน้าจอไปที่คำสั่งระดับแบตเตอรี่แล้วแตะเลือก หน้าจอในการตั้งค่าจะแสดงขึ้นมา ให้เพื่อนๆแตะแล้วลากสไลเดอร์ เพื่อตั้งระดับพลังงานเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ไปที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยสามารถดูตัวเลขได้จากข้อความด้านล่าง เมื่อได้ตัวเลขที่ต้องการแล้ว ด้านล่างให้เพื่อนๆแตะเลือกเท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้มีการแจ้งเตือนเมื่อแบตเตอรี่เท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ถัดลงไปด้านล่างให้แตะเลือกสั่งทำงานทันที เพื่อให้การทำงานอัตโนมัตินี้ทำงานทันทีที่แบตเตอรี่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยไม่ต้องยืนยันก่อนครับ จากนั้นแตะถัดไป ในหน้าจอถัดมา แตะอ่านออกเสียงข้อความ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่เห็นคำสั่งนี้ ให้แตะการทำงานอัตโนมัติว่างเปล่า แตะเพิ่มการทำงาน จากนั้นแตะในช่องค้นหาแอปและการทำงานด้านบน แล้วพิมพ์ค้นหาด้วยคำว่า อ่านออกเสียง ในผลลัพธ์การค้นหาที่แสดงขึ้นมา แตะอ่านออกเสียงข้อความ ในหน้าจอการตั้งค่า แตะบนคำว่าข้อความสีฟ้าอ่อน แล้วพิมพ์ข้อความที่เพื่อนๆต้องการให้พูดขึ้นมา เมื่อชาร์จแบตเตอรี่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับ เช่น แบตเตอรี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถอดสายชาร์จได้ แล้วแตะปุ่มรูปลูกศรทางขวามือ ในเมนูที่แสดงขึ้นมา ให้แตะปิดสวิตช์ รอจนกว่าจะเสร็จเรียบร้อย เพื่อนๆยังสามารถตั้งความเร็วในการพูด ตั้งระดับความดังของเสียงในการพูด ในตัวอย่างนี้ผมจะตั้งไปที่ระดับเสียงสูงสุดนะครับ ไม่เพียงเท่านั้น เพื่อนๆยังสามารถเลือกภาษาและเสียงพูดที่ต้องการได้ด้วย เช่น ผมจะเลือก Siri เสียงสอง ซึ่งเป็นเสียงใหม่นะครับ จากนั้นแตะเสร็จสิ้นเท่านี้ก็เรียบร้อยครับ จากนี้ไปเมื่อเราชาร์จแบตเตอรี่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อความที่เราตั้งค่าเอาไว้ก็จะพูดเตือนขึ้นมา เพื่อให้เพื่อนๆถอดสายชาร์จได้ทันที ช่วยถนอมแบตเตอรี่ ป้องกันแบตเตอรี่เสื่อมเร็วได้ง่ายๆแล้วครับ เพื่อนๆที่สนใจไปตั้งค่าการทำงานอัตโนมัติกันได้เลยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้แนะนำวิธีการล็อกแอปบน iPhone และ iPad ด้วยการประยุกต์ใช้การทำงานอัตโนมัติของคำสั่งลัด แต่ใน iOS สิบเจ็ด Apple ได้ปรับเปลี่ยนขั้นตอนใหม่ ทำให้วิธีเดิมใช้งานไม่ได้แล้ว ต้องใช้วิธีใหม่ แต่หลังจากนั้นในการอัปเดต iOS สิบเจ็ด เวอร์ชันย่อยๆต่อมา Apple ก็อัปเดตรูปแบบคำสั่งใหม่อีกครับ ทำให้วิธีเดิมที่เคยใช้ได้ใน iOS สิบเจ็ด เวอร์ชันแรกๆ ไม่สามารถใช้งานได้อีก วันนี้เรามาอัปเดตวิธีใหม่ล่าสุด ซึ่งในขณะที่ทำคลิปนี้ ผมอัปเดตเป็น iOS สิบเจ็ดจุดห้า แล้ว ก็ยังสามารถใช้วิธีใหม่นี้ได้นะครับ วิธีการก็ง่ายๆ ช่วยป้องกันไม่ให้คนอื่นๆ แอบมาเปิดแอปในเครื่องของเรา แอบดูรูป แอบอ่านข้อความ ปกป้องความเป็นส่วนตัวของเราได้ง่ายๆเลยครับ แต่เปิดแอปปุ๊บ เครื่องล็อกทันที ไม่สามารถใช้งานแอปได้ ต้องปลดล็อกแอปด้วยรหัสผ่านหรือ Face ไอ ดี ก่อนถึงจะใช้งานได้ ทำได้ง่ายๆ ทำได้ฟรี ไปดูวิธีกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆเปิดแอปคำสั่งลัดขึ้นมา แอปนี้จะมาพร้อมกับ iOS และ iPadOS เลยนะครับ ถ้าเผลอลบแอปนี้ไปสามารถดาวน์โหลดใหม่ได้ฟรีจาก App Store ครับ เมื่อมีแอปพร้อมแล้วให้เปิดแอปขึ้นมา แตะแถบการทำงานอัตโนมัติด้านล่าง ในหน้าจอนี้ถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยสร้างการทำงานอัตโนมัติส่วนบุคคลมาก่อน ให้แตะคำสั่งการทำงานอัตโนมัติใหม่ แต่ถ้าเคยสร้างมาก่อนแล้ว มีการทำงานอัตโนมัติอื่นๆอยู่แล้ว เช่นในตัวอย่างนี้ ให้แตะปุ่มบวกด้านบนแทนครับ ในหน้าจอการทำงานอัตโนมัติส่วนบุคคลที่แสดงขึ้นมา ให้เลื่อนหน้าจอลงไปที่หัวข้อแอป แล้วแตะเลือกได้เลยครับ เมื่อแตะเลือกแล้วให้แตะคำสั่งเลือกสีน้ำเงิน รายการแอปทั้งหมดในเครื่องของเราจะแสดงขึ้นมา เพื่อให้เราเลื่อนดูและแตะเลือกแอปที่ต้องการได้ หรือเพื่อนๆจะแตะช่องค้นหาด้านบนแล้วพิมพ์ค้นหาจากชื่อแอปก็ได้ครับ โดยสามารถเลือกแอปต่างๆที่ต้องการล็อกได้มากกว่าหนึ่งแอป ในตัวอย่างนี้ผมจะเลือกการตั้งค่านะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เปิดการตั้งค่าของระบบ เข้าไปแก้ไขข้อมูลต่างๆได้ นอกจากนี้ก็เลือกแอปรูปภาพ เพื่อป้องกันไม่ให้ใครแอบมาเปิดดูรูปภาพในเครื่องได้ครับ ของเพื่อนๆจะเลือกแอปไหนก็ได้นะครับ เมื่อเลือกแอปที่ต้องการครบแล้ว ให้แตะเสร็จสิ้น เพื่อย้อนกลับไปยังหน้าจอก่อนหน้า ในหน้าจอนี้ให้เพื่อนๆตรวจให้แน่ใจว่าตัวเลือกถูกเปิดถูกเลือกเอาไว้เพียงรายการเดียวนะครับ ไม่ต้องเลือกถูกปิด สังเกตได้จากปุ่มลูกศรในวงกลมสีน้ำเงินจะแสดงใต้รายการที่ถูกเลือก ในรายการด้านล่างให้เลือกสั่งทำงานทันที เพื่อให้การทำงานอัตโนมัติทำงานทันทีที่มีใครมาเปิดแอปที่เราล็อกเอาไว้ สำหรับสวิตช์แจ้งเตือนเมื่อสั่งงานไม่ต้องเปิดนะครับ ปล่อยให้ปิดเอาไว้เหมือนเดิม จากนั้นแตะถัดไป ในหน้าจอตัวเลือกที่แสดงขึ้นมา ให้เพื่อนๆแตะในช่องค้นหาด้านบน แล้วพิมพ์คำว่าล็อก ในผลลัพธ์การค้นหาที่แสดงขึ้นมา แตะเลือกคำสั่งล็อกหน้าจอ เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ ตั้งค่าเสร็จแล้วง่ายๆแบบนี้เลยครับ เราไปดูตัวอย่างการใช้งานกันเลยครับ ด้วยการย้อนกลับไปที่หน้าจอ Home จากนั้นเปิดแอปการตั้งค่า จะเห็นว่าทันทีที่แตะเลือก เครื่องจะถูกล็อกทันที หน้าจอล็อกจะแสดงขึ้นมา ไม่สามารถใช้งานแอปได้ครับ ถ้าจะใช้งานแอป ต้องปลดล็อกเครื่องด้วย Face ไอ ดี หรือรหัสผ่านก่อน หน้าจอของแอปการตั้งค่าถึงจะแสดงขึ้นมา เช่นเดียวกับแอปรูปภาพที่เราตั้งค่าล็อกเอาไว้ เมื่อแตะเลือกเครื่องจะล็อกทันที ป้องกันการเปิดแอปได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับ เมื่อปลดล็อกเครื่องแล้วหน้าจอของแอปถึงจะแสดงขึ้นมาพร้อมให้ใช้งาน หลังจากที่ตั้งค่าการล็อกแอปแล้ว เพื่อนๆสามารถเข้าไปเพิ่มหรือลดรายการแอปที่ต้องการให้ล็อกได้ง่ายๆครับ ด้วยการเปิดการทำงานของแอปคำสั่งลัด แตะแถบการทำงานอัตโนมัติ แล้วแตะเลือกการทำงานอัตโนมัติที่เราสร้างขึ้นก่อนหน้านี้ในการล็อกแอป แล้วแตะเมื่อแอปใดก็ได้ พร้อมตัวเลขแสดงจำนวนแอปที่เพื่อนๆเลือกก่อนหน้านี้ ในหัวข้อแอป แตะแอปใดก็ได้ รายการแอปทั้งหมดจะแสดงขึ้นมาเพื่อให้เราสามารถเพิ่มหรือเอาออกได้ตามต้องการเลยครับ เมื่อเลือกรายการแอปสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ให้แตะเสร็จสิ้น แล้วแตะเสร็จสิ้นอีกครั้งเพื่อบันทึกการตั้งค่า ในภายหลังถ้าต้องการเปิดหรือปิดการทำงานอัตโนมัตินี้ก็สามารถทำได้ง่ายๆครับ ด้วยการเปิดแอปคำสั่งลัด เลือกแถบการทำงานอัตโนมัติ แตะบนการทำงานที่ต้องการตั้งค่า แตะคำสั่งการทำงานอัตโนมัติ ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะไม่สั่งทำงานเพื่อปิดใช้ ถ้าต้องการเปิดใช้งานให้แตะสั่งทำงานทันที ง่ายๆแบบนี้เลยครับ หรือถ้าเพื่อนๆต้องการลบการทำงานอัตโนมัติ ก็สามารถทำได้ง่ายๆ ในหน้าจอแสดงรายการทำงานอัตโนมัติ แตะบนรายการที่ต้องการลบค้างไว้ แล้วลากนิ้วไปทางซ้าย คำสั่งลบจะแสดงขึ้นมา เพื่อให้เราสามารถแตะลบได้ทันที อย่างไรก็ตามนี่เป็นการประยุกต์ใช้คำสั่งลัดในการล็อกแอปนะครับ ยังไม่ใช่ความสามารถในการล็อกแอปที่เพิ่มเข้ามาโดยตรง ถ้ามีคนที่รู้วิธีนี้ ก็สามารถเข้ามาปิดการทำงานอัตโนมัติได้เช่นกัน แต่สำหรับคนที่ไม่รู้ก็จะไม่สามารถเปิดแอปที่ล็อกเอาไว้ได้ เพิ่มการป้องกันเอาไว้ก่อนดีกว่าไม่ทำอะไรเลยครับ ถ้า Apple เพิ่มความสามารถในการล็อกแอปบน iPhone และ iPad โดยตรงเมื่อไหร่ ผมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ เพื่อนๆที่ใช้หูฟัง AirPods ทุกรุ่น หรือหูฟังรุ่นอื่นๆ ที่เชื่อมต่อแบบไร้สายผ่านบลูทูธกับ iPhone วันนี้ผมมีเทคนิคง่ายๆ ที่จะทำให้ทุกครั้งที่เราเชื่อมต่อหูฟังกับ iPhone แอปโปรดที่เราต้องการจะเปิดขึ้นมาพร้อมใช้งานโดยอัตโนมัติ เช่น เมื่อเชื่อมต่อ AirPods กับ iPhone ปุ๊บ ให้เปิดแอป Music หรือแอปเพลงโดยอัตโนมัติ หรือเปิดแอปอื่นๆ เช่น JOOX Spotify YouTube Netflix Disney Plus เป็นต้น เชื่อมต่อปุ๊บพร้อมใช้ไม่ต้องเปิดแอปเอง วิธีการก็ง่ายๆ ไม่ต้องลงแอปเพิ่ม ทำได้ฟรี ไปดูวิธีกันเลยครับ ในการตั้งค่าจะทำผ่านแอป Shortcut หรือคำสั่งลัดของ Apple นะครับ แอปนี้จะมาพร้อมกับ iOS และ iPadOS แต่ถ้าเพื่อนๆเผลอลบแอปไป สามารถดาวน์โหลดใหม่ได้ฟรีจาก App Store ครับ ให้เพื่อนๆเปิดแอปคำสั่งลัดขึ้นมา จากนั้นแตะแถบการทำงานอัตโนมัติ ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะปุ่มการทำงานอัตโนมัติ ถ้าเพื่อนๆมีรายการคำสั่งที่สร้างไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ให้แตะเครื่องหมายบวกด้านบนเพื่อสร้างการทำงานอัตโนมัติใหม่ ในหน้าจอรายการตัวเลือกที่แสดงขึ้นมา ให้เลื่อนไปที่หัวข้อบลูทูธแล้วแตะเลือก หน้าจอการตั้งค่าจะเปิดขึ้นมาครับ ให้เพื่อนๆแตะอุปกรณ์ แล้วแตะเลือกอุปกรณ์บลูทูธของเราได้เลย ในตัวอย่างนี้ผมจะเลือก AirPods Pro นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการให้ทำงานกับอุปกรณ์บลูทูธแบบไร้สายทั้งหมดที่เราเชื่อมต่อ เช่น เพื่อนๆอาจจะมีหูฟังหลายอัน มีลำโพงไร้สายด้วย ต้องการใช้งานกับทุกอุปกรณ์ ให้เลือกอุปกรณ์ใดๆ แล้วแตะเสร็จสิ้น ในหัวข้อถัดลงมา ตรวจให้แน่ใจว่าตัวเลือกเชื่อมต่ออยู่ถูกเลือก สังเกตได้จากเครื่องหมายถูกในวงกลมสีน้ำเงิน แสดงให้ทราบว่าถูกเลือกอยู่ ถัดลงมาให้เลือกสั่งทำงานทันที เพื่อให้การทำงานอัตโนมัติเปิดแอปให้กับเราทันที โดยไม่ต้องมีการยืนยันก่อน จากนั้นแตะถัดไป ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะปุ่มเปิดแอป แต่ถ้าเพื่อนๆไม่เห็นปุ่มนี้ ให้แตะในช่องค้นหา แล้วพิมพ์ค้นหาคำว่าเปิดแอป ในผลลัพธ์การค้นหาที่แสดงขึ้นมา แตะเปิดแอป ในหน้าจอการตั้งค่า แตะคำสั่งแอปสีฟ้า รายการแอปทั้งหมดในเครื่องของเราจะแสดงขึ้นมา ให้เลื่อนไปยังแอปที่ต้องการ หรือพิมพ์ค้นหาแอปที่ต้องการ แล้วแตะเลือก ในตัวอย่างนี้ผมจะเลือกแอปเพลงนะครับ ชื่อแอปที่เราเลือกจะแสดงขึ้นมาทันที ให้แตะเสร็จสิ้น เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ จากนี้ไปทุกครั้งที่เราเชื่อมต่อหูฟังไร้สาย หรืออุปกรณ์ไร้สายของเราผ่านบลูทูธ แอปที่เราเลือกเอาไว้ก็จะเปิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติ พร้อมให้ใช้งาน เพื่อนๆไปตั้งค่าการทำงานอัตโนมัติกันได้ง่ายๆ เพิ่มความสะดวกและความคล่องตัวในการใช้งานได้เยอะเลยครับ ตามปกติแล้วเวลาที่เราจะเช็คว่าแต่ละเดือนเราสมัครรับบริการอะไรเอาไว้บ้าง ขั้นตอนปกติที่ต้องทำคือ การเปิดแอป App Store แตะบนรูปโปรไฟล์ของเราด้านบน ในหน้าจอบัญชีที่แสดงขึ้นมา แตะการสมัครรับถึงจะเห็นรายการที่เราสมัครเอาไว้ทั้งหมด แต่วันนี้ผมมีวิธีที่เร็วกว่า ง่ายกว่า แตะทีเดียวเปิดหน้าสมัครรับได้ทันที ทำได้ง่ายๆ ทำได้ฟรี ไปดูวิธีกันเลยครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆดาวน์โหลดคำสั่งลัดโชว์สับกันก่อนครับ ด้วยการ Copy Link หรือเปิดลิงก์คำสั่งลัดที่ผมเตรียมเอาไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ นำไปวางในแอป Safari ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะรับคำสั่งลัด แล้วรอสักครู่ แตะเพิ่มคำสั่งลัด แอปคำสั่งลัดจะเปิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติ โดยมีคำสั่งลัดโชว์ศัพท์เพิ่มเข้ามาพร้อมใช้เลยครับ เมื่อแตะบนคำสั่งลัดนี้ หน้าจอการสมัครรับจะแสดงขึ้นมาทันที ง่ายสุดๆแบบนี้เลยครับ ไม่ต้องแตะหลายทีให้ยุ่งยากอีกต่อไป และเพื่อให้การใช้งานง่ายขึ้นเร็วขึ้น เราสามารถเพิ่มคำสั่งลัดนี้เป็นไอคอนในหน้าจอ Home ให้แตะเปิดใช้งานได้ง่ายๆด้วยครับ วิธีการเพิ่มก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการเข้าไปที่แอปคำสั่งลัด แตะบนคำสั่งลัดที่ต้องการเพิ่มค้างไว้ ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะแชร์ แล้วเลือกเพิ่มไปยังหน้าจอ Home ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา เพื่อนๆสามารถแตะเพื่อเปลี่ยนชื่อ เลือกรูป เลือกไอคอน เลือกสีที่ต้องการได้ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้ว แตะเพิ่ม ไอคอน shortcut จะแสดงขึ้นมาในหน้าจอ Home พร้อมให้เราแตะเปิดใช้งานได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับ หรือเพื่อนๆที่ใช้งาน iPhone สิบห้า Pro ขึ้นไป ก็สามารถตั้งค่าให้ใช้ปุ่ม Action ในการเปิดได้เช่นกัน เพื่อนๆไปโหลดคำสั่งลัดโชว์ศัพท์มาใช้งานกันได้ฟรีเลยครับ เพื่อนๆหลายคนที่ชอบการอัปเดต iOS หรือ iPadOS เวอร์ชันใหม่ๆ หรือสงสัยว่ามี iOS หรือ iPadOS เวอร์ชันใหม่มาให้อัปเดตกันหรือยัง ขั้นตอนปกติที่ใช้ในการตรวจสอบคือ ในหน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า ในรายการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา แตะทั่วไป แล้วแตะรายการอัปเดตซอฟต์แวร์ เพื่อตรวจสอบว่ามีการอัปเดตใหม่หรือไม่ วันนี้ผมมีวิธีใหม่ที่เร็วกว่าง่ายกว่า แตะทีเดียวเปิดหน้ารายการอัปเดตซอฟต์แวร์เช็คให้ทันทีง่ายๆแบบนี้เลยครับ ทำได้ง่ายๆ ทำได้ฟรี ไปดูวิธีกันครับ ก่อนอื่นเราไปดาวน์โหลดคำสั่งลัดเช็คอัปเดตกันก่อนครับ ด้วยการ Copy Link หรือเปิดลิงก์คำสั่งลัดที่ผมแปะเอาไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ นำไปวางและเปิดในแอป Safari ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะรับคำสั่งลัดแล้วรอสักครู่ แตะเพิ่มคำสั่งลัด แอปคำสั่งลัดจะเปิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติ โดยมีคำสั่งลัดเช็คอัปเดตเพิ่มขึ้นมาพร้อมใช้งานเลยครับ เมื่อแตะบนคำสั่งลัดนี้ หน้าจอรายการอัปเดตซอฟต์แวร์ของระบบจะแสดงขึ้นมาพร้อม Refresh ตรวจสอบการอัปเดตให้ทันที ว่ามี iOS ใหม่หรือ iPadOS ใหม่หรือไม่ ง่ายๆแบบนี้เลยครับ ไม่ต้องแตะหลายทีให้ยุ่งยากอีกต่อไป และเพื่อให้การใช้งานง่ายขึ้นเร็วขึ้น เราสามารถเพิ่มคำสั่งลัดนี้เป็นไอคอนในหน้าจอ Home ให้แตะเปิดใช้งานได้ง่ายๆด้วยครับ วิธีการเพิ่มก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการเข้าไปที่แอปคำสั่งลัด แตะบนคำสั่งลัดที่ต้องการเพิ่มค้างไว้ ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะแชร์ แล้วเลือกเพิ่มไปยังหน้าจอ Home ในหน้าจอการตั้งค่าที่แสดงขึ้นมา เพื่อนๆสามารถแตะเพื่อเปลี่ยนชื่อ เลือกรูป เลือกไอคอน เลือกสีที่ต้องการ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้ว แตะเพิ่ม ไอคอน shortcut จะแสดงขึ้นมาในหน้าจอ Home พร้อมให้เราแตะเปิดใช้งานได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับ เพื่อนๆไปโหลดคำสั่งลัดเช็คอัปเดตมาใช้งานกันได้ฟรีเลยนะครับ จากนี้ไปการเช็คว่ามี iOS หรือ iPadOS เวอร์ชันใหม่ ก็ง่ายขึ้นเร็วขึ้นสะดวกขึ้นอีกเยอะเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ